สวัสดีครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางครับหรือร้านรถไถมือสองลำปางครับเนาะวันนี้ก็มาอัปเดตสินค้าหน้าร้านประจำสัปดาห์ด้วยกันนะครับ ครับผมสำหรับอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับก็ร้อนมากครับผม <laughs> ก็มาอัปเดตสินค้าหน้าร้านนะครับพ่อแม่พี่น้องก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะครับผมอ่ะคันนี้ยันมา อี เอฟ สามเก้า นะครับก็ติดมาจากลูก้า อำเภอบ้านหลวงจังหวัดน่านนะครับเตรียมจัดส่งนะครับนี่ สองร้อยหกสิบห้า ชั่วโมงนะครับลูกค้าให้เก็บสีใบด้านหน้าให้นะครับ เช็คพร้อมใช้งานให้นะครับเกาะกับผานหก ซี เอ็ม ที พร้อมใช้งานนะครับผมอ่านี่ เตรียมจะส่งอีกหนึ่งคันนะครับ ส่วนคันที่ยังขายได้อยู่นะครับคันนี้คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ปีหกห้านะครับ หนึ่งพัน ชั่วโมงนะครับคันนี้รถสีเดิมทั้งคันนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมีอุปกรณ์ใบด้านหน้าแล้วก็ อุปกรณ์ต่อพ่วงหลังนะจ๊ะ ผ่านหลังนะครับนี่สองชิ้น สามเก้าเก้า นะครับผมนะครับนี่นะ อ่าท้ายสวยแห้งเดิมอยู่นะครับรถสีเดิมทั้งคันนะครับ ใช้งานน้อยนะครับเครื่องดีเกียร์ดีเนาะ ครับ อ่ะกันเตียงพอขายได้อยู่อีกคันหนึ่งนะครับ โอ้ของปลอดภัยเด้ออ่ะคันนี้คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับคันนี้ปีหกสี่นะครับผมปีหกสี่ใช้งานไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงนะครับราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็กับในส่วนของใบด้านหน้าแล้วก็ผานห้านะครับ รถพอใช้งานอ่าใช้งานไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงครับสีเดิมท่อนบ่เคยตัดเตี่ยนะครับอันนี้ก็โอเคอยู่นะครับรถปีหกสี่นะครับ สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี อ่าครับสามแปดเก้านะครับอ่าส่วนการถัดไปนะครับ คูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที อ่าติดมัดจำลูกค้าแม่ทะจังหวัดลำปางครับขอบคุณ เอฟ ซี แม่ทะมากนะครับเช็คพร้อมใช้งานให้แล้วเตรียมจัดส่งนะจ๊ะนะครับคันนี้ลูก้าก็กับผาน C นะครับผานสี่ใบยี่สิบสองของ อ่า แอล ซี เอส อ่าครับสินค้าดีมีคุณภาพราคาย่อมเยานะครับการถัดไปนะครับสามหกศูนย์แปด เอส พี คันบนสองเจ็ดเก้าอุปกรณ์หน้าหลังนะครับผมอ่ะการถัดไปก็ ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับก็นี่ติดมัดจำลูก้าทุ่งหัวจ้างละปูนนะครับก็นี่ผม เก็บเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกองมีให้เรียบร้อยแล้วเช็คพร้อมใช้งานให้นะครับนี่นะดูเรียมหมาบๆเลยครับเตรียมจัดส่งนะครับก็นี่อีกคันหนึ่งนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย ชั่วโมงนะครับอ่ะเตรียมจัดส่ง อำเภอทุ่งหัวช้างจังหวัดลำพูนเกาะกับผานตราช้างผานหกตราช้างนะครับสองสี่หก Heavy Plus นะครับอ่ะ กะอ่า กันนี่ก็ยังอยู่นะครับในส่วนของยันมา วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ นะครับปีหกหกนะครับห้าร้อยชั่วโมงนะครับดาว สี่หมื่นเก้าพัน นะครับหรือว่าตัดสด กะสี่แสนปลายนะครับโทรมาสอบถามได้รถสีเดิมทั้งคันนะครับมีหัวซึมเลยนะครับรถปีหกหกใช้งานไปห้าร้อยชั่วโมงนะครับอ่าใครสนใจนะครับในส่วนของยันมานะครับเครื่องเครื่องนี่นี่นิ่งเงียบกิ๊บนะครับมีหัวซึมเลยครับรถสีเดิมทั้งคันนะครับนี่ นี่ครับ ถ้าในส่วนของราคาเงินสดมีอุปกรณ์ไปด้านหน้านะครับแล้วก็ผ่านหกนะครับ อ่าก็นี่ก็ประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน อ่าครับ ถ้าอยาก ดาวแล้วก็ผ่อนกับในส่วนของยันมาแคปิตอลไทยแลนด์ดาว สี่หมื่นเก้าพัน นะครับแล้วก็มีงวดอ่าย่อยเดือนเดือนละ สองพัน นะครับแล้วก็งวดปี ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าอ่าประมาณนี้นะครับนะ พี่น้องท่านใดสนใจนะครับรถไถมือสองเช็คพร้อมใช้งานนะครับพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางร้านอยู่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก หก สอง เจ็ด ห้า หก นะครับแถมน้อยอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับบุ๊กเบอร์กับ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับโรตารี่ตามสภาพหรือโรตารี่ที่สภาพพร้อมเช็คพร้อมใช้งานฮื้อนะครับอย่างตัวนี้ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า อี เอส นะครับหรือพวกผ่านหกนะครับจะมีนะครับก็ราคาตามสภาพนะครับมี สองหมื่น กว่า สามหมื่น กว่า สี่หมื่น กว่านะครับแล้วแต่ความงามเนาะอ่ะวันนี้ก็อัปเดตสินค้าหน้าร้านนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับพวกคุดมันก็ยังมีอยู่นะครับโทรมาสอบถามได้นะครับตึกตัดยามีครบหมดนะครับโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก หก สอง เจ็ด ห้า หก นะครับ กับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางครับหรือว่าร้านรถไถมือสองลำปางนะครับ อ่ารถไถเช็คพร้อมใช้งานนะครับต้องพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางนะครับขอบคุณครับ